อืมๆ
ทองคำนะคะ เมื่อวานมาบวกมาได้ประมาณ 5 เหรียญกว่านะคะ ทิศทางจะเป็นอย่างไรพูดคุยกับคุณพวรรณ์ นววัฒนทรัพย์ประธานกรรมการบริษัท YLG Bullion International ค่ะ
อืม
คุณพวรรณ์คะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ อาจารย์สุดาทิพย์และคุณนงวดีค่ะ
ค่ะ
ค่ะ
<chuckles>
ดูเหมือนนักลงทุนเริ่มจะหันมาที่ทองบ้างแล้วใช่ไหมคะอาจจะเป็นประเด็นเรื่องของเดลต้าไหมคะ เกี่ยวข้องในส่วนนี้มากน้อยแค่ไหนอะคะ
อืม
ตัวเดลต้าก็เป็นส่วนหนึ่งนะคะแต่
ค่ะ
Impact หนักๆ คือ Impact ในประเทศไทยเพราะว่าบาทบ้าน
โอ้
อืม
เราจาก 30 เนี่ยขึ้นมาเป็น 31 แล้วปัจจุบันอยู่ที่ 32 บาทต่อ 1 US ดอลลาร์
อืม
ซึ่งถือว่า Impact ค่อนข้างเยอะ
อืม
ทองโลกเนี่ยค่ะร่วงลงมา 6% กว่าๆเกือบ
ค่ะ
7% บาทบ้านเราอ่อนขึ้นมา
ค่ะ
7%
โอ้โ
อืม
เพราะฉะนั้น
ฮ
บ้านเราไม่ค่อยสะทกสะท้านกับการลงของทองคำเท่าไหร่
อืม อืมอืม
เหมือนมันยังไม่ได้ต่างกับราคาที่ย่อลงมาอาจจะเป็นต้นๆตอนที่บาทอ่อนนะไอ้ตอนที่บาทแข็ง
ค่ะ
ก็จะ impact บ้าง แต่พอช่วงนี้นะบาทมันเริ่มอ่อน
อือฮึ
เพราะฉะนั้นเองถ้าลุ้นให้ทองคำมันเป็นขาขึ้นเมื่อไหร่ อันนี้จะเป็นอานิสงส์ใหญ่เพราะบาทบ้านเราเนี่ยอ่อนขึ้นมาเยอะมากนะคะ
อ
ก็คงจะต้อง
อืม
ืม
ดูว่า แนวโน้มทองคำเนี่ยนอกจาก Impact เรื่องบาทอ่อนแล้วเนี่ยตัวต่างประเทศก็มี Impact เหมือนกัน ก็คือ
อือฮึ
ทำให้ ทั่วโลกมีปัญหาเรื่องเศรษฐกิจ เพราะฉะนั้นเองเนี่ยไม่ว่าจะเป็น
ค่ะ
US ดอลลาร์เองที่ก็เริ่มอ่อน เพราะฉะนั้นอันนี้ก็จะเป็นตัวผลักดันทองคำให้มีโอกาสขึ้นไป แต่ไฮไลท์หลักของเราเนี่ยน่าจะเป็นเรื่องตัวเลขภายในวันนี้
ค่ะ
คือ
อืม
การจ้างงานนอกภาคเกษตร
จ้างงาน
อันนี้เป็นไฮไลท์หลักทองคำวันสัปดาห์ที่ผ่านมาทั้งสัปดาห์เนี่ยแกว่งประมาณ 30 US ดอลลาร์ต่อทรอยส์เอาไปทำ low อยู่ที่ 1,751 US ดอลลาร์แล้วก็
อืม
มา เมื่อวานนี้ไปทำ high อยู่ที่ 1,780 ต้นๆนะคะ
ค่ะ
แล้วก็ไม่
ค่ะ
อืม
สามารถเบรกผ่านได้
อืม
นักวิเคราะห์จาก Commerce Bank ก็มีการประเมินว่าเขามองตามปัจจัยทางเทคนิคเลยนะคะ
อืม
ทองคำเนี่ยเขาเชื่อว่ามีโอกาส ที่จะกลับขึ้นไป test 1,900 อันนี้เป็นตั้นใหญ่เลยนะคะ 1,790 เป็นค่าเฉลี่ยอยู่เพดานค่าเฉลี่ย
อืม
moving average ที่ 200 วัน
ค่ะ
ถ้าสามารถเบรกผ่านขึ้นไปได้ทองคำมีโอกาสที่จะสดใสแล้วมีโอกาสที่จะกลับขึ้นไปเห็น
อืม
test นอกถ้าผ่าน 1,790 ตัวถัดไปก็คือ 1,880 1,815 ถ้าเบรก2ตัวนี้ผ่านขึ้นไปได้โอกาสที่ทองคำจะกลับเป็นเทรนขาขึ้นมีค่อนข้างสูงแต่ถ้าเบรกผ่านไม่ได้เรามามองฟลอร์ข้างล่างที่ 1,750 ถือว่าเป็นแนวรับใหญ่ 1,750 เนี่ยมันก็จะอยู่ในค่าเฉลี่ยที่อยู่หลุด ค่าเฉลี่ยที่50 moving average ที่50
ค่ะ
day ถ้าหลุดตรงนั้นลงไปเนี่ย
อืม
เขาก็มองว่าโอกาสมันจะไม่ค่อยดีละ
อือฮึ
ทองคำจะดูไม่ค่อยสวยแต่เขาก็เชื่อว่าการที่ลงของทองคำเนี่ยมีนัยยะเพราะว่าฟลอร์ของ ต้นทุนของราคา
อืม
หน้าเหมือง
ค่ะ
จากที่เคยเป็น900กว่าปัจจุบันเนี่ยมายืนอยู่ที่
อืม
1,040 US ดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ไม่ว่าจะเป็นปัจจัยเรื่อง
อื ม
ไวรัสไม่ว่าจะเป็นปัจจัยต้นทุนที่ในเหมืองที่จะต้องบริหารเพิ่มขึ้นไม่ว่าจะเป็น สารพัดปัญหาที่ทำให้ต้นทุนหน้าเหมืองเพิ่มขึ้นเพราะฉะนั้นเองเนี่ยถึงลงเขาก็มองว่าการลงของทองคำน่าจะลงได้ไม่ลึกเพราะว่าต้นทุน
อืม
อืม
ของหน้าเหมืองมันเพิ่มขึ้นและอันนี้ก็ถือว่าเป็น indicator ตัวหนึ่งทุกๆคนก็บอกว่าช่วงนี้เป็นระยะสั้นของเทรนขาลง
อืม
ฟลอร์สุดท้ายที่เขามองว่าค่าเฉลี่ย50วันเนี่ยไม่น่าจะหลุด 1,750 แต่ถึงหลุดจริงๆเขาก็มองว่าน่าจะลงไม่ลึก
ค่ะ
เพราะว่าช่วงเนี้ยถ้ามองตามปัจจัยทางเทคนิคแล้ว
อ๋อ
มันอยู่ในจุดที่ oversold แล้วก็มี
ค่ะ
divergence ที่น่าจะมีการ reverse กลับมาได้รอปัจจัยอื่นๆเพราะฉะนั้น
อืม
ค่ะ
รอดูวันนี้ ตัวการจ้างงานนอกภาคเกษตรเนี่ยออกมาเป็นบวกหรือออกเป็นลบกับทองคำอันนี้น่าจะเป็นตัวหนึ่งซึ่งเห็น
ค่ะ
indicator ชัดๆแต่ถึงเขาบอกว่าถ้าวันนี้เป็นตัวกดทองจริงๆ
อืม
ก็เชื่อว่าการลงของทองคำเนี่ยเป็นช่วงระยะสั้นระยะยาวก็ยังมองเป็นเชิงบวกอยู่เหมือนกัน
อืม อื้อฮือ
อืมค่ะก็ถ้าจะรอรับกันก็1,750แถวนั้นใช่ไหมคะคุณพรคะ
ใช่ค่ะ
ถ้าจะมีลงไปให้ถึงแถวๆนั้นเนาะ <chuckles> หรืออาจ
อืม
ค่ะ
จะเก็บสักก่อนสัก7 1760ประมาณนี้
ค่ะ
ใช่ไหมคะ
ทยอยได้ค่ะมองว่าไม่นี่เหมือนสัปดาห์นี้ค่ะขึ้นลงก็อยู่ในกรอบนี้ค่ะ
ทยอย ค่ะ
อืม
ถ้าย่อลงมาก็ทยอยสะสมได้แล้วก็ระยะสั้นทำกำไรออกมาก่อนเพราะว่าถ้าถือไว้บางทีมันร่วงลงมามันก็หมดโอกาสที่จะทำกำไรเพราะฉะนั้นในขณะที่ทองคำอยู่ในจุดไซด์เวย์เนี่ย
ค่ะ
ลงก็ทยอยซื้อขึ้นก็ทยอยขายสามารถทำกำไรได้เป็นระยะระยะค่ะ
อืม อือ
แต่ถ้าตอนจะค่ะ
แล้วก็สัปดาห์หน้า
เชิญค่ะเชิญค่ะ
ค่ะ
อืม
สัปดาห์หน้าก็จะม
ค่ะ
อืมี
การประชุมของเฟดจะมีออกมาพูดถึงนโยบายทางด้านการเงินที่ผ่านมาแล้วก็มุมมองในการบริหารการเงินเพราะฉะนั้นอันนี้น่าจะเป็นไฮไลท์หลักแล้วก็ส่วนวันจันทร์เนี่ยเป็นวัน
อืม
Independence Day คือวันชาติของ
อืม
อืม
อเมริกาเพราะฉะนั้น
วันหยุดเนาะ
อืม
ทั่วโลกหยุดหมดเลยคนที่ลงทุนทองคำ
อืม
asset อื่นๆก็พักผ่อนหนึ่งวันค่ะ
อืม
<chuckles> เอาละค่ะวันนี้ขอบคุณมากค่ะ
ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะใช่วันที่4กรกฎาคมวันชาติอเมริกานะคะก็
อืม